สวัสดีค่ะ ก็ อันนี้โบอยากเอามาพูดถึงร้านค้าออนไลน์ที่โบดูสินค้าจาก Facebook เขานะคะ ก็ จริงๆอันนี้ก็ มันก็ซ้ำๆเดิมจากที่โบเคยซื้อนะคะ อันไหนที่แบบ ว่าจะตัดดีไหมก็คิดอยู่นะคะ เพราะว่าบางอย่างก็ได้ไปซื้ออีกรอบ แต่ว่ามันก็ซ้ำโบก็ตัดออกไปบ้างก็มีนะคะ ก็แต่ว่าร้านนี้อยากมานำเสนอมากเลย เพราะว่าเขาแพ็คของได้สวยแล้วแบบ เขาใส่ใจในรายละเอียดของลูกค้านะคะ ก็ พอดี โบซื้อยางลบจากร้านนี้แล้วมาใช้แล้วก็ แกะก็ ดีค่ะแล้วแต่ว่า จริงๆร้านนี้จะแพงกว่าร้านประจำที่โบซื้อ แต่เผอิญว่า ร้านที่ โบซื้อประจำเนี่ย รอบนี้ไม่มียางลบแบบว่าเป็นชั้นๆมาขายนะคะ โบก็เลยซื้อจากร้านนี้แล้วอย่าง ร้านนี้ก็มีโปรโมชั่นก็คือ ลด 5% แล้วก็ค่าส่งฟรี ซึ่งค่าส่งยางลบที่เอามาแกะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนักนะคะ ซึ่งแบบ โบก็ว่าก็ถูกดีก็เลยอันนี้ซื้อเป็นรอบที่2นะคะ แต่ว่า ครั้งนั้นโบซื้อไม้ด้วยที่โบเคยเอามาพูดนะคะ ก็อันนี้โปรโมชั่นเดิม แต่ว่าของเดือนนี้เดือน มิถุนาเขาก็จะเปลี่ยนโปรโมชั่นแล้วล่ะค่ะ เป็นลด10 แต่ว่าโบเพิ่งซื้อมาคงยังไม่ซื้ออีกจนกว่ายางลบที่สั่งมารอบนี้จะหมดนะคะ ก็ ร้านนี้ โบชอบมากเลยนะคะ แบบว่าเขาใส่ใจแพ็คของอะไรน่ารักมากเลย ดูเอาตัวอย่างให้ดู แล้วแบบกระดาษนี้เขาคงจะทำเองนะคะ สวยดี ไม่แน่ใจว่ากระดาษอะไร กระดาษน่าจะเป็นกระดาษ ลอกลายหรือเปล่า คุณโบเคยซื้อมานะคะ แบบ ถ้าเป็นลูกค้าใครก็ต้องประทับใจนะคะ แบบว่า คือเขาใส่ใจในรายละเอียดที่จะส่งของให้ลูกค้านะคะ คือโบไม่รู้ว่า เพราะว่าร้านนี้เพิ่งเปิดได้ไม่นานหรือเปล่า เพราะว่า ไลค์ของเขาก็มีแค่100 แต่ว่า คือส่งได้มาตรฐานแล้วก็แบบเร็ว แล้วก็แพ็คของให้แบบลูกค้าดีมากเลยนะคะ ก็เนี่ยใส่ซองมา ชิ้นนี้เป็นของแถมนะคะ นี่ที่เขาแถมให้ แล้วก็มีการขอบคุณใส่ซองน่ารักมาให้ด้วย แล้วก็ อันนี้คือของแถมนะคะ โบไม่ได้ซื้อ แล้วก็ ใส่ซองกันกระแทกมาให้ลูกค้าด้วย ซึ่งมันเป็นแค่ของแถมนะคะ ไอตัวชิ้นนี้ แล้วก็ มีการขอบคุณมาให้ด้วย คือซื้อร้านนี้2รอบแล้วโบก็ชอบทุกรอบเลยนะ เพราะว่า เขาแพ็คของได้สวยดีดูสิคะ แบบว่า ยังไม่เคยเจอร้านไหนแพ็คแบบว่า ยางลบแผ่นอะแบบว่าแพ็คให้ทุกซองเลยดูนะ แล้วก็แบบแต่ละสีรู้สึกโบจะน่าจะสั่งมา5ลายไม่ซ้ำกัน เขาก็ ประทับตา ติดอะไรตกแต่งเงี้ย ให้สวยทุกอันเลยนะคะ เนี่ย เพราะว่าโบซื้อร้านอื่นไม่เคย ตกแต่งแบบว่าสวยน่ารักขนาดนี้เลยแบบซอง คิดว่าร้านคงทำเองค่ะเพื่อเอามาใส่ยางลบนี้ ก็ตกแต่งดีแบบแล้วก็ห่อแพ็คอะไรอย่างเงี้ย โบดูจากค่าส่งอันนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะแพงประมาณ71บาทนะคะแต่ว่า ค่าส่งรอบนี้โบไม่ได้จ่ายเองเพราะมันเป็นโปรโมชั่นของร้านนะคะซึ่ง โบก็รู้อยู่แล้วว่ายางลบเนี่ยค่าส่งค่อนข้างที่จะแพง ก็แพ็คได้ดีถูกใจทุกรอบที่ซื้อจากของจากร้านนี้เลยค่ะ ก็เขาใช้กล่องรียูสก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าไอ้ก่อนที่จะเปิดกล่องเนี่ยเขาก็ห่อมาดีแล้วก็ ตกแต่งลายด้วยตายางที่เขาทำเองนะคะก็น่ารักดีแต่ว่า โบแกะแล้ว อยากโชว์ของข้างในมากกว่าว่าใส่ใจทุกรายละเอียดให้ลูกค้าเลยอันนี้เป็นของแถมก็ ดีค่ะก็หมดแล้วที่โบมาพูดเกี่ยวกับร้านนี้นะคะนี่ก็เป็นยางลบ คล้ายๆอันเดิมที่เอามาพูดนั้นนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมแล้วก็พบกันวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ